สวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาเก้อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil May Cry 4 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่ 2 แล้วนะครับ เอาละเรามาอัพไอ้นี่ก่อนดีกว่านะครับไอ้ Ability Speed อัพเลย นะ แค่นี้แหละแล้วก็ item ตอนนี้ ยัง โอเคซื้ออันนี้ไปก่อนแล้วกัน ประมาณนี้แหละโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับที่ห่างหายไปประมาณ 2-3 วันครับเนื่องจากว่าไปเก็บจิ้งหรีดนั่นเองนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ผมก็กด จัสเม้นคัทเอ็น เป็นละมาไอตัวนี้ สมอนซอสไปครับยิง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 มาซบซบเสยไปซบซบ combo แล้วก็ลูน่าเฟสไปนะ combo ไปแล้วมาซบซบ เดี๋ยวก่อนนี่ไงหลอพิษแล้วซบซบเสยไปซบซบหมุนแล้วก็ โอเคตัวกันไม่เป็นไรมาซบเอ้ยเสยซบซบหมุนแล้วก็ลูน่าเฟสเรียบร้อยครับตุยเลย โอเค มาตรงนี้ครับโอเคต่อไม่ได้ มาตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยเอ้ย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเอ้ย โอเคมาถึงแล้วเอาละได้เวลาโชว์ จัสเม้นคัทเอ็น ครับเดี๋ยวเก็บเกจ concentration โอ้ย โอเคเก็บเกจครับโอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลบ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  เอาละเราต้อง Devil Trigger แล้วตามด้วย กด Y แล้วก็ B จัสเม้นคัทเอ็น เยเค โคตรเท่เลยเรียบร้อยตุย <laughs> นี่แหละ จัสเม้นคัทเอ็น นะครับ เอาละมาตรงนี้ โอเค ไอของมันต้องเก็บละ ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ทุ่งหิมะครับ ไอตรงนี้โอ้เดินออฟช่างมันดีกว่าครับไม่ต้องเก็บละเสียเวลา มาตรงนี้เลยครับ พายุหิมะหนักมากมองอะไรแทบไม่เห็นโอ้พระจันทร์เต็มดวงเลย ไอ้ตรงนี้ตีได้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อได้กินออฟครับ ไอ้นี้ตีไม่ได้โอเคก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ มาตรงนี้เลยนะ cutscene ครับ ที่จริง Vergil มันแทบจะไม่มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองเลยนะฮะมันมีเนื้อเรื่องน้อยเดียวมากภาค3ภาค4ภาค5ก็คือเอา Vergil เล่นได้แล้วก็เล่นตามด่านที่เราเคยเล่นไปฮะที่เราเล่น Nero แล้วก็ Dante นะ ภาค6ขอให้มีแบบเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองบ้างนะฮะสำหรับ Vergil ไม่ใช่มาเล่นด่านซ้ำๆแบบนี้นะฮะ มาแล้วครับไอ้ฟรอส ไอ้ตัวนี้ก็ปวดใช้ได้เลยเหมือนกันไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันแพ้เบลบูหรือเปล่านะเพราะว่ามันเปิดเกาะไอ้มอนที่มีเกาะส่วนใหญ่มันจะแพ้เบลบูนะเพราะว่ามันตีทะลุเกาะนั่นเองฮะสำหรับอาวุธชิ้นนี้ เอามาเลยฟรอสมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไงซิงเกิลโอ้ยกระตุกกระตุกเดี๋ยวโอเคเอาไปบุกครับไล่ด้วยคลิกไปต่อยต่อย เตะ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 เฮ้ยเชื่อโอ้ยเดี๋ยวกดผิดกดผิดติ๊ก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 เฮ้อ มาสิมาสิลูน่าเฟิร์สไป เอาละยังโตเสยไปซบซบ จอร์จเป็นคัทครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอร์จเป็นคัทไปไม่รู้ว่าภาคนี้มันกดต่อเนื่องหรือเปล่านะภาค5กด3ครั้งต่อเนื่องได้เลยโอเคทางเปิดแล้วครับ เอาละไปกันต่อเลยครับผมเฮ้ยใช่ปะ อ๋อผิดทางมาทางนี้นะโอ้ ที่มันเหมือนกัน โอเคถูกทางละ วิ่งไป ในโบสถ์ครับ ใหญ่มากนะ ลัทธิแห่งดาบ โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไม่รู้ว่าบอสเอกในภาคนี้จะ OP เหมือนภาค3หรือเปล่านะแต่ผมว่ามันก็คล้ายๆภาค5นะ moveset อ่ะ ตรงนี้ เราต้อง ตีไอ้นี่ให้แตกนะไอ้มันเหมือนลงศพไหมไม่แน่ใจนะ เราต้องเอาไอ้ไจโรเบตนะฮะไอ้ลูกเจ้าแซงทัศครับ โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะขออนุญาตเคลียร์ไอ้ตรงนี้สักครู่นะฮะนี่ เอาละมาดูตรงนี้ครับ ได้ยินเสียงไอ้มอนเวทซบซบเสยไปซบซบหมุนเดี๋ยววุบไล่ด้วยคลิกไปมาสิแล้วไปครับเตะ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 เฮ้อ ซบซบเฮ้อเชื่อเรียบร้อยเอาละเราก็ไปกันต่อเลยนะครับได้ยินเสียงมันอีกแล้ว ลาพิสลัดแบบเสยซบซบหมุนเบลวุบลูน่าเฟสคอมโบมาสิเตะไป เดี๋ยวกันก่อนมุมกล้องเดี๋ยว โอ้ยเตะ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 เฮ้อเชื่อต่อยต่อยโอเคตุย ได้ยินเสียงครับยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี่เองเสยไปซบซบหมุนเบลวุบลูน่าเฟสมาสิคอมโบฮะ เอาละเดี๋ยวมาโตะ อยู่นี่เองลาพิสแลดจอร์จเบนคัสไปลาพิสแลดอีกรอบหนึ่ง เสยไปซบซบหมุนเบลวุบ จะคอมโบซะหน่อยโอเคไม่เป็นไรฮะยังมีอีกตัวหนึ่งมาซบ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 มุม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 ไอ้บ้าไม่โดดไม่เฮ้อเรียบร้อยฮะโอเคเก็บเลือดออมตรงนี้ก่อนนะ เรียบร้อยแล้วเราก็มาตรงนี้ครับ เพื่อไปเอาของนะที่เราสามารถตีไจโรเบตได้โอ้โหตรงนี้ แม่ของชอบเลยทีเดียว เอาล่ะทุกคน ได้เวลาเดวิลซิเกอร์จัสเมนคัทเอ็น แหลกไฟฟ้าโอ้โหเกียร์โคตรเร็วมาอีกแล้วจัสเมนคัทเอ็น แหลกไปซะเย็ดเค โคตรเท่เลยจัสเมนคัทเอ็น เอาละทางก็เปิดแล้วครับ แหมพอกดเป็นนี่ชอบเลย <laughs> โอเค เก็บ Red Orb ครับแล้วก็ไปกันต่อเลยครับผมเดี๋ยวนะ มาเข้ามาตรงนี้นะฮะโอ้ยมุมกล้อง <laughs> เอาละตรงนี้ตีได้โอเคตีไม่ได้ฮะอ๋อเก็บคาตานะอย่างเท่ เราก็ไปกันต่อเลยฮะ ตรงนี้เราต้องวาร์ปไปนะครับผมเราต้องระวังไอ้เจ้าเหล็กแหลมด้วยไอ้ตรงนี้ฮะ มันจะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเราต้อง กระโดดวาร์ปไปนะ เพื่อที่จะมาตรงนี้นั่นเองนะครับผม เอาละ วาร์ปไป ปึ๊บแล้วก็ มาตรงนี้ โอเคตรงนี้ครับปึ๊บปึ๊บ เอาละ3จุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตรงนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไอ้บ้าเฮ้ยโดนเหล็ก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาละล้อมุมปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮะ เดี๋ยว ไอ้บ้าเฮ้ยต้องเริ่มใหม่โอเคขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะฮะเอาละปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยต้องเริ่มใหม่เลยโอเคเข้ามาในนี้เลยครับ ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดเราต้อง มาตรงนี้นะฮะ โดดเข้าไป ไอ้บ้า เดี๋ยว โอเค เอาละเฮ้ยมีอะไรปะ โอเคไม่มีอะไรฮะ มาตรงนี้เลย อ๋อตรงนี้เราต้องออกไปด้านนอกครับ โอเคไป ออกมาด้านนอก อ๋อไอ้ฟรอสครับสวัสดีพวกเวน Bristling Blade ไปโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหไอ้เวนไอ้มาลูน่าเฟสไปปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเยอะมาบิลเลนโบ ต่อเนื่องกันไปมาสิเดี๋ยว โอเค ยิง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  นี่ส่งมันสอนใส่ตัวมันเลยมาเลยเสยไปซับซับไอ้บ้าเฮ้ยเสยไม่ขึ้น นี่ไงวอตเอฟซิงเกอร์เสยต่อยต่อยด้วยคิกต่อยต่อยเตะไปเตะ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 เฮ้อโอเคต่อยแล้วครับ ไปกันต่อเลยดีกว่านะฮะ ก็ต้องมาตรงนี้เนาะ ปึ๊บ โอเคออกมาด้านนอกครับ มาข้างล่างตรงนี้ แล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆเลยครับ วิ่งไปวิ่งไป วิ่งมาตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องตีฮะเสียเวลา ตรงนี้เลย โอเค ไอ้ตรงนี้มีฟรอสมาต้อนรับอยู่ใช่ไหมนั่นไงว่าแล้วมา Bristling Blade ลบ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 เฮียลบ เดี๋ยวกดผิดอ๋อกด YB มันกดต่อเนื่องไม่ได้ต้องกดเลยโอเคนี่ไงได้ครับ Go to hell มาสิ Go to hell ไป Go to hell Hellbreaker Go to hell นี่ไง Hellbreaker ซบซบโอเคเรียบร้อยไปกันต่อเลยนะวิ่งต่อไปเรื่อยๆเลยครับ มันจะมีทางลงตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีประตูอยู่นะครับ นี่ตรงนี้ เข้าไปเลย ตรงนี้ เราต้องมาตีตรงนี้ก่อน นะครับผม เอา นี่แหละยาโตะปึ๊บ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 บิลโบะปึ๊บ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  โอเค ไอประตูนี้ก็จะเปิดนะครับ โอเค
Too late.
ไปกันเถอะ มาตรงนี้ ตรงนี้โอ้โห ทางปิดครับมีมอนแน่นอนฮะจำได้ <laughs> เข้ามาเลยสิพวกเวทลาพิสแลนไปโอเคเสยไปซบซบหมุน นี่ไงแล้วก็ต่อยต่อยเตะไปเตะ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 เฮ้อ ซบซบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเสยซบซบหมุนเฮียจอห์นเป็นคัดไปเดี๋ยวเดี๋ยว จอห์นเป็นคัดผมพยายามแบบจะไม่คัดต่อเนื่องแต่มันน่าจะแบบต่อเนื่องไม่ได้มั้งภาคนี้ ลูน่าเฟสไปไล่ได้คิกต่อยต่อยเตะไป เตะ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 เฮ้อ ต่อยต่อยมาสิมาสิลาพิสแลดไป ซบ จอห์นเมนคัดไป มาสินี่ไงลาพิสแลดซบลาพิสแลดแล้วตามด้วยเสยไปโอเคตัวครับมาจอห์นเมนคัดไปเอาละฟอร์เอสซิงเกอร์ไดรไป นี่ไงซิงเกอร์เอาละ นี่ไง เรียบร้อยครับตุย โคตรมันเลย <laughs> โอเค เราต้องไปเอาของนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าประตูนี้เลยครับ เอาละ มาตรงนี้เลยฮะ แล้วก็จะมีทางเข้าตรงนี้ ทางปิดครับ เข้ามาเลยไอ้พวกอัศวิน ไอ้ตรงนี้แพ้เบลวูฟแน่นอนฮะโอ้โหเดี๋ยวตบได้นี่ไง ไล่ได้คิกไปเตะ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 มาสิมาสิต่อยต่อยเตะไปเตะเตะไอ้นี่เผลอกดต่อเนื่องแล้วนี่ไงโอเคตัวครับ มาสิเดี๋ยวซิกเกอร์ไล่ได้คิกต่อยไอ้บ้าไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ได้คิกนี่ไงปึ๊บปึ๊บเตะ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 เชื่อโอเคไล่ได้คิกต่อยต่อยเตะไปเตะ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 เฮ้อเชื่อมาสิโอเคยังไม่ตบไม่ได้ครับต้องเบลวูฟอย่างเดียวมาลูน่าเฟสไอ้ตัวนี้จะขึ้นไปข้างบนทำไมล่ะเฮ้ยมาเดี๋ยวก่อนนะบลิสลิงเบสยิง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 มายิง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 เดี๋ยวก่อนนะสัมมันซอสแล้วก็ปาใส่มันเลย <laughs> นี่ไงเรียบร้อยครับตุยเลย โอเค ทางเปิดแล้วครับ เพื่อที่เราจะไปเอาของนะฮะ เอาละเอาของกันเลยครับผม เรียบร้อยครับจบ mission จ้า โอเคเราไปต่อ mission ต่อไปกันเลยนะครับผมไป เอาละ mission ที่ 4 นะครับ ก่อนดีเลย power up ก่อน ดูซิว่าอัพอะไรได้บ้างเอ่ย Devil Trigger โอ้ 22,000 เลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยAbility 22,000 เหมือนกันเฮ้ย Stylist ไม่มีอะไร Force Edge อะอัพหมดแล้ว Beowulf แล้วก็อัพหมดแล้ว ยามาโตะก็อัพแล้ว ไม่มีอะไรละ โอเค item ซื้อ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วกันฮะ เอาละ mission start นี่ครับ Gyro Blade เราต้องตีมันนะฮะเพราะว่าเราได้ของมาแล้ว แต่วิธีการตีเนี่ยสิ มันบอกแล้วครับเราต้อง ตีก่อนแล้วก็ ยิง summon sword โอเคเข้าใจละ Gyro Blade อยู่ตรงนี้โอเคเราต้อง ตีก่อนแล้วก็ยิง summon sword ครับ ปั๊บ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 โอเคตีเลย ไอ้บ้า เอาใหม่โอเคปึ๊บ ไม่โดนไม่เป็นไร ปึ๊บ โอเคหมุนได้ละ อีกนิดเดียวปึ๊บโอเคเรียบร้อยฮะ ทีนี้ก็ออกไปกัน เพราะว่ามันจะมี Gyro Blade อีกอันนึงนะฮะ ที่มันสามารถเคลียร์มันได้ ตรงนี้นะครับ ทางปิด แต่เราไม่ต้องบวกอะไรมากฮะเราใช้ Gyro Blade โอเคอยู่ตรงนี้เอง เอาละตีไปแล้วก็ยิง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 นี่ไง เคลียร์โคตรเร็วมาสิมาสิยิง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 ตีไป โอเคยิงยิงยิงโอ้ย มองไม่เห็นไปเอาใหม่ใหม่นี่ไงตีเลย ยิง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 ไอ้บ้าไม่ใช่ยิงปลั๊บยิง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 นี่ไง Gyro Blade หลบได้ครับมายิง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยหลบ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  ไม่โดนจ้านี่ไง หมดเลยฮะเคลียร์โคตรเร็ว Gyro Blade <laughs> โอเค เราก็ไปกันต่อเลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ red orb กับ green orb ก่อนโอเค หมดแล้วนะไปกันต่อเลยครับ ไอ้บ้าให้กดผิด เราต้องเอา Gyro Blade ตรงนี้นะครับ ไปชนกับไอ้เจ้าโลงศพตรงนี้นะครับผม เอาละลงไปเลยนะ แล้วก็ ตีแล้วก็ยิงปั๊บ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 โอเค ทีนี้ อยู่ไหนเนี่ยโอเคอยู่นี้ครับ เอาโอ้ยมุมกล้องเดี๋ยวโอเค ยิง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  โอเคมุมนี่ไงเรียบร้อยครับ โอเค ทีนี้ครับเราต้องไป ขอคิดก่อน โอเคตรงนี้ครับ เราลึกชาติอยู่ <laughs> นี่ครับสิ่งที่เราต้องเอาจารูเบตตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมมี2จุดซึ่งมันจะมีจารูเบตให้เราอยู่2อันฮะตรงนี้เองโอเค ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาเอาไอ้บ้าผิดทาง มาเอาจารูเบตตรงนี้ก่อนครับ อยู่ตรงกลางนี่เองโอ้ยมุมกล้อง <laughs> เกมมันเก่านะครับให้อภัยได้ไม่เป็นไรหรอก โอเค โอ้ย มาตรงนี้ครับเราต้องตีก่อนตี โอเค ตีไป ตี แล้วก็ยิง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 ตีไปเลยโอเค แล้วก็ตามต่อไปเลยฮะ เอาละยิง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 วู้ฮู้ โอ้เก็บถึงฮะ ยิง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 ไอ้บ้าไม่โดน ตีไปโดนปะ อีกนิดเดียวยิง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  ตีไปเลย มีมอนมาครับเดี๋ยวก่อนนะปรับมุมกล้องก่อนโอเคยิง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 ตีไปเลยวู้ เหมือนลูกโบลิ่งเลยฮะยิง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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาอะไรตรงนี้ตีไป ยิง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 ตีไปเลย โอเค ไอ้บ้าไม่โดนเหรอยิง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 แล้วก็ตีไป วู้ โอเคเก็บเลือดออสก่อนครับ ยิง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 ตีไป โดนฮะ ไอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรซับเสยไปซับหมุนไม่โดนอีกแล้วมาไล่ด้วยคลิกไปต่อยต่อยเตะไปเตะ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 เฮ้อ ไล่ด้วยคลิกต่อยไอ้บ้าไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ย โอเค เลดออฟ แต่ตรงนี้โอเคอยู่นี่เองทีนี้ครับเราต้องมาตรงนี้นะฮะถ้าจะไม่ผิด อยู่ตรงตรงนี้ครับตรงนี้จำได้ นี่ครับโต๊ะกินข้าว แน่นอน มาให้เราผ่านไปง่ายๆครับ ไอ้พวกอัศวิน ไอ้พวก Order of the Sword นี่ไงปล่อยแล้วกันยิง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  Blistering Blade ไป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  มาสิไอ้เวนเฮ้ยเดี๋ยวมายิงยิงแล้วก่อนนะลูน่าเฟส ลูน่าเฟสอีกรอบหนึ่งมาสิไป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 เชื่อ ตุยเลย ทางเปิดเลยทีเดียว <laughs> บอกแล้วครับไอ้พวกอัศวินพวกนี้มันแพ้เบลวูฟนะฮะ มีเกาะแล้วไงเราตีทะลุเกาะเว้ย ไอ้ตรงนี้ครับไอ้จารูเบต โอเค ไอ้บ้าลืมต้องตีก่อนโอเคยิง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิงยิงยิงปึ๊บ โอเค แล้วก็ เกือบแล้วไอ้ลูกไฟยิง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 ตีไปเลย เอาละยิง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  ยิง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  ถึงหรือเปล่าเนี่ย โอเคถึงครับผม ไอ้ตรงนั้นเป็น Secret Mission ฮะไอ้รูปสิงโต แต่เราไม่เข้าครับเพราะว่าเราเคยเคลียร์ไปแล้วทีนี้ครับวิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ เรามาดูตรงนี้ นี่ครับที่เราจะเอาไอ้จารุเบตอีกอันหนึ่ง แน่นอน มันไม่ให้เราผ่านไปง่ายครับไอ้พวกมารผจญพวกนี้ มาเลยพวกเวนเก็บเกจก่อนเอ้ย มาเก็บเกจ concentration มาจัสเมนคัทเอ็นปุ๊บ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 แหลกไปทุลีไปซะเย้เควู้ฮู้มาสิพวกเวนมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซบซบเสย ปั๊บปั๊บเอ้ยมาวัดเอ็ดซบซบปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่งกดรัวอีกแล้วไอ้เวรเลยนี่ไงกดรัวไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ โอเคเสยไปลอยด้วยคิกมาสิลาพิสแลนครับเรียบร้อยเลย <laughs> เผลอกดรัวโอ้ยหมดกันความเท่ก็นะเล่นครั้งแรกก็อย่างงี้ครับมาลองใหม่สิ ปึ๊บปึ๊บ โอเคแค่นี้แหละเก็บเลือดอัพกัน ทีนี้ครับเราก็ใช้ยามาโตะนะฮะในการตีปึ๊บปึ๊บเอ้ยยะแล้วก็มิลเลนโบะปุ๊บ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  โอเคทางเปิดแล้วครับ ทีนี้ก็เอาใจโรเบตมาใส่เป็นกุญแจนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะยิงครับไอ้เบิร์ดนี่ไง แล้วก็ ยิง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 ไม่ใช่ยิงตรงนี้ยิงใจโรเบิร์ตนี่ไงโอ้โหบ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ครับโอเคมาด้านนอกก่อนแล้วก็ยิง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 ตีไปไอ้ตัวนี้ มาเสยไปซบซบหมุนเดี๋ยววุบนี่ไงไหลตะคิกต่อยต่อยเฮ้อเชื่อโอเค เอาละไอ้ใจลูเบตอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โหไปนู่นเลยให้มาเอาอะไรซบซบนี่อ่ะเดี๋ยวทิกเกอร์จัสเมนคัทเอ็นปุ๊บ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  แหลกไปซะนี่ไง วู้ฮู้โคตรเท่เลย โอเคยิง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 นี่ไงโอเคโดนมันครับ เอาละ ทีนี้ก็เอาใจโรเบตพวกนี้นะฮะ มาทำกุญแจโอ้เดี๋ยวมุมไม่ได้เดี๋ยวกันนะ เอ้ย มุมไม่ได้เลยฮะโอเคได้ละนี่ไง ปึ๊บไอ้บ้าไม่โดน ปึ๊บโอเคเรียบร้อย เอาละ นี่ครับต้องการอีกหนึ่งอันนะฮะสำหรับใจโรเบต นี่อยู่นู่นเลยนะ <laughs> วิ่งไปไกลเลยไม่เป็นไรฮะ ทีนี้เราต้องเดี๋ยวกันนะตีก่อนแล้วก็ยิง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  ตีไปเลย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวลืมเก็บ โอเค ไปกันต่อ โอ้ยมุมกล้องเดี๋ยวกันนะ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอเคยิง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 นี่ โอเค ทีนี้เดียวครับยิงปึ๊บ โอเคยิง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 ปึ๊บ โอ้โหไปสักไกลเลยไอ้บ้า เดี๋ยวก่อนนะ ตีไป ตีไป เอ้ย ปึ๊บ ปึ๊บไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยโอเคเข้าละทีนี้ครับรอให้ประตูเปิดนะครับ โอเคทางเปิดเรียบร้อย ทีนี้ครับเราก็ไปสู้กับบอสเลยดีกว่านะครับไอ้เจ้าบอสกบไอ้เบลมาเลย ก่อนอื่นเราต้องจัดการไอ้เจ้าหนวดนี่ก่อนมายิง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  เอ้ายิงไม่ได้เหรอไม่เป็นไรโอเคตบตบนี่ไงมิลโบ ยังโดนอยู่โอเคซิงเกอร์ไปโอ้โหกระตุกเลยนี่ไงโอ้ยเดี๋ยวมาซิงเกอร์ตบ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  เฮ้ยอ่ะปุ๊บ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 เฮ้ยกบมาแล้ววู้ฮู้มาเลยไอ้เบลตบตบเบลบุ๊บ มายิงยิงยิง เดี๋ยวก่อนนะลบลบลบเกือบแล้วมาตบไปวิลโบ เฮีย ช้าไป โอเคยิงมิลาเบไปครับยิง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 อ๋อมันน็อกแล้วเดี๋ยวไปตบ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 เฮีย เดี๋ยวก่อนนะตบตบ โอเคเดี๋ยวซิงเกอร์เสยไปตบ ไอ้บ้าเฮ้ยลืมกดจำไหมครับโอเคไม่เป็นไรยิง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  เข้ามาเลยกดเยอะๆครับ มันหายตัวครับ ทีนี้มันจะปล่อยหนวดมา เดี๋ยวก่อนนะเอาฟอสเอ็ดนี่แหละมาเลยยิงยิงยิงซิงเกอร์ตบตบนี่ไงซิงเกอร์ตบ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 ไอ้ย drive ครับ drive ไป drive ไอ้บ้าไม่โดนเดี๋ยว drive โอเค drive นี่ไงไอ้บ้าเฮ้ยเธอกดรวยอะโอ้ยมาอะไรไฟไป นี่ไง มาสิอีเวนเฮ้ยมาแล้ว โดนเลยโอเคไม่เป็นไรมายิงยิงยิงหลบได้จ้าตบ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  เฮ้ย ตบ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยจะจบคอมโบแล้วโอเคน็อกแล้วตบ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 มาสิตบตบ ไอ้บ้าให้กดผิดนี่ไงไรไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิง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 โอเคตัวสีแดงครับมันโกรธแล้ว Bristling Blade ไปเอ้าตัวแข็งเฉยนี่ไงยิงไป โอเคโอ้ไปยิงน้ำแข็งครับหลบได้ครับหลบได้นี่ไงวู้ฮู้มาสิ Devil Trigger โอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจัสเม้นคัทเอ็นปั๊บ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 ตายหรือเปล่าเนี่ย เกือบตายไม่เป็นไรมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลาพิสแลสไปเรียบร้อยครับแม่จะปิดสวยสักหน่อย ไม่เป็นไรตุยเลยครับโอเคได้ของมาแล้ว ทางนี้ก็เปิดแล้วครับ ทีนี้เก็บ Red Orb ก่อน แล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จบ mission จ้าโอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันหรือเปล่าครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับนักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า